สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 ต่อยอด Ignite Thailand จุดประกายความคิดพัฒนาภาคเกษตร ยกระดับความร่วมมือเกษตรมูลค่าสูงด้วยเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมสับปะรดภาคตะวันออกสู่อนาคต นางสาวนริศรา เอี่ยมคุ้ย ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 จัดประชุมหารือความร่วมมือโครงการบูรณาการพัฒนาตอบโจทย์ความท้าทายสร้างโอกาสเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมสับปะรดภาคตะวันออกสู่อนาคต และปัญหาโครงสร้างสับปะรดภาคตะวันออก โดยมีนายอนันต์ ภู่สิทธิกุล ประธานคณะทำงานบูรณาการพัฒนามาตรฐานเกษตรอินทรีย์ เป็นประธานในการประชุม ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคสถาบันการศึกษา ภาคองค์กรเกษตรกร สมาคมชาวไร่สับปะรดไทย โดยการผลิตสับปะรดภาคตะวันออก 6 ปีย้อนหลัง ปี 2562 ถึง 2567 มีทิศทางลดลง เนื้อที่เก็บเกี่ยวลดลงร้อยละ 30.16 และผลผลิตลดลงร้อยละ 32.70 แหล่งผลิตสำคัญคือ จังหวัดระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ตราด และจันทบุรี สัดส่วนการขายผลผลิตปี 2567 แบ่งเป็น ส่งโรงงานแปรรูปร้อยละ 77 บริโภคผลสดร้อยละ 23 สถานการณ์เนื้อที่เก็บเกี่ยวลดลงจากการปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่น และพื้นที่ปลูกที่แซมในสวนยางลดลง เนื่องจากต้นยางโตขึ้น ผลผลิตต่อไร่ลดลงจากปรากฏการณ์เอลนีโญ สภาพอากาศไม่เหมาะสมต่อผลผลิต ปริมาณน้ำไม่พอ ภาคตะวันออกอาจจะยังไม่ใช่แหล่งผลิตหลัก แต่ยังมีแนวทางยกระดับความร่วมมือเกษตรมูลค่าสูงด้วยเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมของสับปะรด นอกจากนี้ยังมีความท้าทายจากปัญหาโครงสร้างสับปะรดภาคตะวันออกได้แก่ การขยายตัวของที่อยู่อาศัย พื้นที่ปลูกบางพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือพื้นที่ไม่เหมาะสม การพึ่งพาแรงงานจำนวนมาก ต้นทุนการขนส่งสูง ผลผลิตขาดความต่อเนื่อง การผลิตร่วมกับโรงงานยังไม่เข้มแข็ง ความแปรปรวนของสภาพอากาศ การแพร่ระบาดโรคและแมลงศัตรูพืช จากการประชุมมีข้อเสนอแนะจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียดังนี้ ภาคเอกชนเสนอแนวทางการบริหารเขตเกษตรพิเศษ มี 3 ส่วน ได้แก่เกษตรกร โรงงาน ภาครัฐ ภาคเกษตรกรเสนอให้มีคนกลางประสานความร่วมมือระหว่างโรงงานและเกษตรกร เพื่อความสอดคล้องในการส่งผลผลิตเข้าสู่โรงงาน การสนับสนุนมาตรฐานแฟร์เทรด เพื่อลดปัญหา Contract Farming ที่ไม่เป็นธรรม ภาครัฐเสนอการขับเคลื่อนสับปะรดผลสดให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต Better Farm Better Fruit ยกระดับผลผลิตต่อไร่และใช้จุลินทรีย์ PGPR เสนอโครงการบูรณาการพัฒนานวัตกรรมมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผลสดไทยภาคตะวันออกปี 2024 ถึง 2026 เพื่อสร้างบริบทพัฒนานวัตกรรม แพลตฟอร์ม การเรียนรู้ตลอดชีวิต การสร้างนวัตกรรมเพื่อสร้างเกษตรมูลค่าสูงสอดรับนโยบาย ตลาดนำนวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ และนำกรอบการพัฒนาแบบ BCG Economy มาร่วมขับเคลื่อน ภาคการศึกษาเสนอเทคโนโลยีการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์ม หลักสูตรอย่างมืออาชีพและการขยายพื้นที่ปลูกไปยังจังหวัดสระแก้ว เพราะมีการเลี้ยงปศุสัตว์แปลงหญ้าอาหารสัตว์ มีความพร้อมและมีพื้นที่ความเหมาะสมปลูกสับปะรดกว่า 2 ล้านไร่ โดยเฉพาะพื้นที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ที่สามารถนำร่องโมเดลนี้ได้ จากการประชุม ที่ประชุมเห็นชอบแนวทางยกระดับความร่วมมือเกษตรมูลค่าสูงด้วยเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมของสับปะรด เสมือนเป็นการขยายผลจาก Ignite Thailand Agriculture Hub สู่ Ignite the Eastern of Thailand โดยนำร่องที่สินค้าสับปะรดเพิ่มเติม และพร้อมร่วมขับเคลื่อนสับปะรดผลสดให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ร่วมขับเคลื่อนการผลิตในพื้นที่ที่เหมาะสมตามแผนที่ AgriMap รักษาฟื้นฟูพื้นที่เดิมและเสริมด้วยพื้นที่ใหม่ เพื่อให้เกิดสับปะรดผลสดคุณภาพดี มีมาตรฐาน หน่อพันธุ์ดี โดยใช้เทคโนโลยีต่อนวัตกรรมในการผลักดันมุ่งสู่คาร์บอนต่ำ สอดรับหลักการพัฒนาแบบ BCG Economy และสอดรับตามแผนพัฒนาด้านสับปะรด พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ได้แก่การเชื่อมโยงตลาดล่วงหน้า การกระจายผลผลิต การส่งเสริมการบริโภค การส่งเสริมการแปรรูป และการส่งเสริมการผลิตสับปะรดเพื่อบริโภคสด ทั้งนี้ สศท.6 ได้เสนอแนวทางยกระดับความร่วมมือดังกล่าว เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาสับปะรดของคณะกรรมการนโยบายและพัฒนาสับปะรดแห่งชาติต่อไป และสศท.6 มีแผนจัดประชุมหารือการขับเคลื่อนตามแนวทางความร่วมมือในภาคปฏิบัติกับหน่วยงานระดับพื้นที่ภาคตะวันออกต่อไป